รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
Hello everyone, welcome to the exciting battlefield in English Battle. สวัสดีค่ะ มารินพุ่มอ่อนค่ะ
สวัสดีครับคุณผู้ชม ผมตูนวรัตน์วานิชวัฒนากุลครับ และขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการ English Battle ศึกภาษาอังกฤษพิชิตยอดแชมป์
English Battle ศึกภาษาอังกฤษพิชิตยอดแชมป์ รายการแข่งขันภาษาอังกฤษที่นอกจากจะได้ความสนุกสนานจากการแข่งขันที่ท้าทายแล้ว
เรายังได้เรียนรู้วิชาภาษาอังกฤษไปพร้อมๆกันด้วยนะครับ
และที่คุณผู้ชมได้เห็นอยู่ทางด้านหลังนี้นะคะ ผู้เข้าแข่งขันของเราจะแบ่งเป็น สอง ทีมค่ะ คือทีมสีน้ำเงินและก็ทีมสีแดงค่ะ
ซึ่งผู้เข้าแข่งขันทั้งสองท่านนะครับจะได้แข่งกันคนละห้าแมตช์ครับใครที่ได้คะแนนมากกว่าก็จะได้ผ่านเข้าสู่รอบต่อไปนั่นเอง
ในแต่ละสัปดาห์นะคะ we're gonna talk about English for communication หรือภาษาอังกฤษเพื่อการสื่อสารที่รับรองว่าเป็นประโยชน์กับคุณผู้ชมอย่างแน่นอนค่ะ
ซึ่งโจทย์ที่ท้าทายของเราในแต่ละสัปดาห์นะครับจะได้มาจาก Battle Boss ครับ Battle Boss จะเป็นผู้แจกโจทย์นะฮะให้ผู้เข้าแข่งขันได้ทำตามครับและเดี๋ยวดูกันว่าโจทย์ของเราสัปดาห์นี้จะเป็นเรื่องอะไรเรื่องอะไรฮะมาเรียน
ในสัปดาห์นี้นะคะ เราจะไปที่ Coffee Shop กันค่ะพี่ตูน
ไปร้านกาแฟ
ใช่แล้วค่ะ ร้านกาแฟค่ะ
โจทย์ของเราจะเป็นภาษาอังกฤษในร้านกาแฟแต่ก่อนจะไปพบกับโจทย์นะฮะมาพบกับผู้เข้าแข่งขันกันก่อนดีกว่านะครับตอนนี้ทั้งสองท่านมุมแดงและมุมน้ำเงินพร้อมแล้วเชิญเล
ผู้เข้าแข่งขัน ค่ะ เชิญเลยค่ะ
ย สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ เดี๋ยวให้แนะนำตัวกันสักนิดดีกว่านะคะ เริ่มจากฝั่งนี้เลยก็ได้ค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ ชื่อชยานุชยอดสุวรรณนะคะเรียกออมก็ได้ค่ะ
อืม
คุณออมทำงานอะไรอยู่
อ่าตอนนี้เป็นแม่ค้าขายของออนไลน์ค่ะ
แม่ค้าของออนไลน์
ค่ะ
ฟังชายชื่อคุณอะไรและทำงานอะไรฮะ
ครับ ชื่อกวินวิชิตกุลครับ เป็นนักแสดงละครเวทีครับ
ความรู้ภาษาอังกฤษทั้งสองท่านเป็นยังไงบ้าง
อืม
คุณวินก่อน
โอ้เอาเลยค่ะ
ก็ถือว่าใช้บ่อยครับผม
ใช้บ่อย
ใช้บ่อย
ใช่ครับผม
คุณต้องใช้ทุกวันแน่ๆประมาณ
โอ้
ประมาณปีละครั้งครับ
บ่อยตรงไหนปีละครั้งนั่นคือไปติดต่อตมเงี้ยเหรอ
ไม่ใช่ครับ ไปเยี่ยมเพื่อนที่ที่ญี่ปุ่น
อ๋อคุณออมล่ะ
ครับ
แล้วคุณนอมล่ะคะ
ก็ใช้บ้างค่ะ บางทีก็มีลูกค้าต่างชาติหลงมาบ้างค่ะ
อ๋อ มากกว่าปีละหนึ่งครั้งไหมคะ
อาจจะสองครั้ง
อ๋อสองครั้ง
มากกว่านิดหน่อยข่มข่มนิด
เขาได้เปรียบคุณแล้ว
ใช่
ได้เปรียบคุณเท่าตัวเลยนะฮะก่อนจะเริ่มแข่งขันทั้งสองท่านครับผมอยากให้บอกสโลแกนสั้นๆเพื่อสร้างความมั่นใจหน่อยฮะ
หน่อย
ถึงผมจะใช้ภาษาอังกฤษปีละครั้ง แต่ก็ยากที่จะหยุดยั้งผมได้นะครับผม
ย
คุณออมว่ายังไงคะ อย่ายอมค่ะ
อ๋อ ก็หน้าตาอาจจะดูใจดี แต่วันนี้ไม่ได้มาเล่นๆนะคะ
เอามาดูมาดูไม่พลาดพลั้งและไม่ได้มาเล่นๆ งั้นเข้าประจำที่ได้เลย เอาละครับ ตอนนี้ผู้เข้าแข่งขันทั้งสองท่านพร้อมแล้ว ไปฟังคำสั่งจากบอสได้เลยครับ
สวัสดีผู้เข้าแข่งขันทุกคน การแข่งขันในวันนี้เกี่ยวกับเจ้าของร้านกาแฟที่ต้องเสิร์ฟเครื่องดื่มให้ลูกค้า ผู้เข้าแข่งขันจะต้องเตรียมเครื่องดื่ม แปด แก้ว และขนม สอง ชิ้นให้ถูกประเภทตามโจทย์ รวมกันแล้วจะมีคะแนนเต็ม สิบ คะแนน เรื่องราวของโจทย์มีดังนี้ Meti is a coffee shop owner. His shop has a coffee bar and three meeting rooms. Today, there are six customers in meeting room number two. The first one sitting at the head table tells Meti that he wants black coffee, but he has just drunk it in the morning, and he does not want to be sleepless tonight, so he should drink only tea.
เดี๋ยวเรามาลองแปลกันไปทีละประโยคเลยนะคะพี่ตูน
ครับ
เริ่มจากการแนะนำตัวของตัวละครในโจทย์นะคะ Meti is a coffee shop owner ก็คือคุณเมธีนี่นะคะ เป็นเจ้าของร้านกาแฟค่ะ
อืม
His shop has a coffee bar and three meeting rooms. ร้านของเขาเนี่ยนะคะ มีที่นั่งแบบบาร์แล้วก็มีห้องประชุมทั้งหมด สาม ห้องค่ะ
ครับ
Today there are six customers in the meeting rooms number two. วันนี้ค่ะ มีลูกค้าทั้งหมด หก คนใช้ห้องประชุมหมายเลข สอง อยู่นะคะ The first one sitting at the head table tells Meti that he wants black coffee. ลูกค้าคนแรกนะคะ นั่งอยู่ที่หัวโต๊ะค่ะ บอกคุณเมธีว่าต้องการกาแฟดำนะคะ แต่ว่ามีต่อค่ะ
อืม
But he has just drunk it in the morning. แต่ว่าเขาเนี่ยเพิ่งจะดื่มกาแฟดำไปเมื่อตอนเช้านี้เองค่ะ And he does not want to be sleepless tonight, so he should drink only tea. ก็คือเพิ่งดื่มไปเมื่อคืนนี้นะคะ และเขาเนี่ยไม่อยากจะดื่มแล้ว เพราะไม่อย่างนั้นเนี่ยคืนนี้จะเกิดอาการ sleepless นอนไม่หลับนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเขาจึงควรจะสั่งแค่ tea หรือชาเท่านั้นค่ะพี่ตูน
ดังนั้นแล้วเนี่ยกาแฟดำเป็นโจทย์หลอกนะฮะจริงๆแล้วคือสั่งชานะครับ
ใช่ค่ะ
ทั้งสองท่านเนี่ยสามารถจดคำสั่งได้จะเห็นว่าตอนนี้คุณวินจดใหญ่เลยนะฮะว่าบอสสั่งว่าอะไรแล้วเดี๋ยวรอทำทีเดียว งั้นฟังคำสั่งต่อไปจากบอสเลยครับ
The red t-shirt and his secretary need black coffees and two glasses of water.
คนที่ใส่เสื้อยืดสีแดงเนี่ยนะคะ แล้วก็เลขาของเขาเนี่ยสั่งกาแฟดำกับน้ำเปล่าสองแก้วค่ะ
ครับ
เอาละค่ะ เริ่มมีการสั่งเกิดขึ้นแล้วนะคะ
อืม ตอนนี้มีคำสั่งให้ทำและคุณออมก็เริ่มลงมือเทน้ำเปล่าแล้วนะฮะ
ใช่ค่ะ คุณวินเองก็เริ่มแล้วนะคะ
แต่ยังไม่เห็นเทน้ำอะไรเลยอ่ะกำลังจดอยู่ว่าจะทำอะไรก่อนหลังดีหรือเปล่าอาจจะรอทำทีเดียว
เริ่ม ยังไม่เทนะคะ
เดี๋ยวมารอดูผลลัพธ์และฟังคำสั่งต่อไปเลยครับ
ได้ค่ะ
Next to the red t-shirt man is a pretty rookie in this group. Meti hears that she has just started to drink coffee for two months. So she does not need to drink black coffee. She decides to drink a coffee latte.
Next to the red t-shirt man is a pretty rookie in this group.
ครับ
คนที่นั่งถัดกับผู้ชายคนเสื้อยืดสีแดงเมื่อตะกี้เนี่ยนะคะ เป็นน้องใหม่ของทีมที่หน้าตาน่ารักมาก ๆ ค่ะ
อืม
Meti hears that she has just tried to drink coffee for two months ก็คือคุณเมทีเนี่ยได้ยินว่าน้องผู้หญิง rookie คนนี้เนี่ยนะคะเพิ่งจะหัดดื่มกาแฟเป็นเวลา
อ๋อเป็นนักดื่มมือใหม่อ่า
สอง เดือนนะคะ นักดื่มมือใหม่ใช่ค่ะ So she does not need to drink black coffee. น้องคนนี้ก็เลยรู้สึกว่าไม่อยากจะสั่งกาแฟดำอาจจะแรงเกินไปสำหรับมือใหม่นะคะ
อืม ครับ
She decides to drink a coffee latte.
อ๋อ
เขาก็เลยเลือกที่จะสั่งเป็นกาแฟลาเต้แทน
ลาเต้นี่ก็จะแบบช็อตกาแฟช็อตเดียว ผสมนม ผสมน้ำตาลก็นัวนัวหน่อยไม่เข้มมาก
ใช่ค่ะ
เอาละครับ ไปฟังคำสั่งต่อไปกันเลย
The next man who is holding a film camera in his hand needs black coffee.
The next man who is holding a film camera in his hand need black coffee. มีผู้ชายอีกหนึ่งคนละค่ะ
ครับ
ที่เขากำลังถือกล้องฟิล์มอยู่ในมือเนี่ยนะคะต้องการที่จะสั่งกาแฟดำค่ะพี่ตูน
อืม
เราได้นับกันไหมคะ ตอนนี้เรากาแฟดำเยอะมากเลย
โอ้แค่ฟังถึงตรงนี้นี่งงไปเหมือนเหมือนกับผู้แข่งขันเลยนะฮะแต่ดูว่าเดี๋ยวเขาจะสั่งจริงหรือสั่งปลอมคราวนี้
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ ต้องคอยระวังโจทย์ของเราหลอกไว้ให้ดีนะคะ
เอาละคำสั่งต่อไปมาครับ
And the short-haired woman at the end of the table wants a coffee latte with one butter cookie. But the red t-shirt firmly tells that chocolate cookie is tastier. So he wants two pieces for himself and the short-haired woman.
ครับ
And the short-haired woman at the end of the table want a coffee latte with one butter cookies นะคะ ผู้หญิงผมสั้นที่นั่งอยู่ที่ท้ายโต๊ะเนี่ยนะคะ มาอีกหนึ่งตัวละครแล้วนะคะ ต้องการจะสั่งกาแฟลาเต้ค่ะ แล้วก็คุกกี้เนยหนึ่งอันค่ะพี่ตูน แต่ตรงนี้นะคะฟังดีๆนะคะ But the red t-shirt firmly tells that chocolate cookie is tastier. แต่มีผู้ชายเสื้อยืดสีแดงค่ะ บอกอย่างมั่นอกมั่นใจเลยว่าคุกกี้ช็อกโกแลตเนี่ยอร่อยกว่าค่ะ
หลังจากนั้นก็เลยเปลี่ยนใจเลย
ใช่ เปลี่ยนใจเลยค่ะ So he want two piece for himself and the short hair woman. ก็คือไม่ได้สั่งแล้วนะคะคุกกี้เนย ตอนนี้กลายเป็นสั่งคุกกี้ช็อกโกแลตสองชิ้น มีโจทย์หลอกอีกแล้วค่ะพี่ตูน
ดังนั้นคุกกี้เนยไม่เกิดขึ้นจริงนะฮะ แต่กาแฟดำที่เป็นคำสั่งที่แล้วสั่งจริง
ใช่ค่ะ สั่งจริงค่ะ
เอาล่ะ โอ้โห ตอนนี้เรามีทั้งชา
อ่า
มีทั้งกาแฟดำ มีทั้งน้ำเปล่า มีทั้งลาเต้ แล้วก็สุดท้ายเป็นคุกกี้ช็อกโกแลตคำสั่งของเราเป็นอันเสร็จสิ้นแล้ว
เสร็จสิ้นแล้วค่ะ
เอาความถูกต้องไม่เน้นความสวยงามนะฮะคุณวินฮะ
เราไม่มีคะแนนเพิ่มให้ความสวยงามนะคะ เน้นความถูกต้อง
เห็นไหมแกรอทำทีเดียวจริงด้วย ห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง หมดเวลาครับ
หมดเวลา Time's up ค่ะ
ทั้งสองท่านต้องวางอุปกรณ์แล้วนะฮะ แล้วเดี๋ยวเราจะเข้าไปตรวจเช็คคะแนนกันในสตูดิโอเลย
ไปค่ะ
เรียบร้อยแล้วสำหรับโจทย์แรกจาก Battle Boss ของเรานะฮะ
ตอนนี้เรากลับเข้ามาอยู่กับผู้เข้าแข่งขันของเราแล้วนะคะ
โอ้แต่ละคนดูมั่นใจแล้วก็มีอะไรเต็มโต๊ะไปหมดเลย
เปิดร้าน
เดี๋ยวเราเฉลยให้คุณผู้ชมได้ทราบไปพร้อมๆกันว่า เครื่องดื่มและขนมมีอะไรบ้างที่ถูกต้องนะครับ มีชาหนึ่งแก้ว
กาแฟดำสามแก้วค่ะ
น้ำเปล่าสองแก้ว
ลาเต้สองแก้วค่ะ
และช็อกโกแลตคุกกี้สองชิ้นครับผม เอาละมุมน้ำเงินคุณวินนะฮะ ไหนชาคุณครับ
ช้าช้า
ชาอ่ะเดี๋ยวเราแยก
ช้า
อะอะไรบ้างนะคะช
มาด้านหน้าเลยอะไรที่
ครับผม
า
ไม่เกี่ยวข้องเราจะได้ move ไป
โอเค
เดี๋ยวเดี๋ยวรวมกันเลยเนาะ
นะฮะชากาแฟดำ
กาแฟดำครับ
กาแฟดำคุณห้ามมั่วนะ เอาที่ชงไว้จริงๆนะ
ครับผม
จริงๆต้องสามแก้วนะฮะ
สามแก้วนะครับ
ใช่หรือเปล่า
ใช่
ใช่หรือเปล่าสามแก้ว น้ำเปล่าสองแก้ว
<laughs> อ่า
คุกกี้คุณหยิบมากี่ชิ้น หยิบมาสองชิ้น แต่ว่ามีคุกกี้เนยหนึ่งชิ้น ไหนลาเต้ ลาเต้โอ้ลาเต้ต้องมีสองแก้ว แล้วคุณวินทำมาแค่แก้วเดียวเท่านั้นนะฮะ เพราะนั้นคุณวินคุณโดนหักไปสองคะแนน
เดี๋ยวเรามาดูฝั่งสีแดงของเราบ้างค่ะคุณออมค่ะ
ค่ะ ว่าไงคะ
หลายแก้วมากเลย
ไม่รู้ถูกหรือเปล่า
ไม่รู้ถูกหรือเปล่าเดี๋ยวเรามาเช็คกันทีละแก้วเลยนะคะชามีกี่แก้วเอ่ยคะ
ได้ค่ะ ค่ะ อ่าแก้วเดียวค่ะ
อ่าแก้วเดียวถูกต้องนะคะ
ถูกหรือ เฮ
กาแฟดำล่ะคะ
อ่าสามแก้วค่ะ
สามแก้วโอ้ยังถูกอยู่นะคะน้ำเปล่าค่ะ
เอ้ย สองค่ะ
สองแก้วยังถูกอยู่นะคะแล้วก็กาแฟลาเต้
อุ้ย สองค่ะ
โอ้สองแก้ว คุกกี้มีกี่ชิ้นชนิดอะไรคะ
อ่ามี
ตอนนี้คะแนนของทั้งคู่เสมอกันอยู่ที่ แปดต่อ แปด ค่ะ มาลุ้นกันต่อ ถ้าคุณออมทีมสีแดงของเราจัดวางคุกกี้ช็อกโกแลตได้ถูกต้อง ก็จะเป็นฝ่ายชนะไปค่ะ
อ่าช็อกโกแลตสองช็อกโกแลตสองค่ะ
สรุปคะแนน English Battle ระหว่างทีมสีน้ำเงินคุณวิน และทีมสีแดงคุณออม ทีมสีน้ำเงินทำได้ แปด คะแนน ส่วนทีมสีแดงทำคะแนนไปได้ สิบ คะแนนเต็ม ทำให้ทีมสีแดงคุณออมเป็นฝ่ายชนะไปในแมตช์แรกค่ะ
เดี๋ยวเราเชิญผู้เข้าแข่งขันไปตรงกลางกันเลยค่
ค่ะ
เชิญเล
ะ
ย คุณวินและคุณออมมาฮะ
ค่ะ
แม่
เป็นไงบ้างคะ
โอ้โห
ปัดเหงื่อกันไหม
ถือว่ามีทั้งข้อที่ยากและง่ายกับคำสั่งจาก Battle Boss ของเรา
อืม
ซึ่งพวกคุณทำได้ดีมากนะฮะเดี๋ยวให้ทั้งสองท่านไปพักก่อนเพื่อเตรียมพบกับแมตช์ต่อไปครับ
ค่ะ ค่ะ
ขอบคุณมากคร
ค่ะขอบคุณค่ะขอบั
ขอบคุณมากค่ะ
บ
คุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ครับ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ สุดท้ายนี้เรามาดูคำศัพท์น่ารู้ประจำวันนี้กันดีกว่าค่ะพี่ตูนคำแรกนะคะกับคำว่า
ครับ
firmly firmly
อืม
แปลว่าอย่างมั่นใจนะคะ อย่างมั่นใจในที่นี้เนี่ยของ firmly เนี่ยจะแทบ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ไม่มีการเปลี่ยนใจแล้วอย่างแน่นอนค่ะ
ครับ ไม่ลังเล
ไม่ลังเลแล้วค่ะ
อืม
คำที่สองนะคะคำว่า sleepless sleepless นะคะ แปลว่าอาการนอนไม่หลับนั่นเองค่ะ
ครับ ที่เขากลัวว่าจะนอนไม่หลับนะฮะ ก็เลยไม่อยากกินอะไรที่เข้มมาก
ใช่ค่ะคำนี้เนี่ยหลาย
ครับ
ๆ คนอาจจะนึกถึงคำว่า insomnia อีกคำนะคะ ซึ่งมีความแตกต่างกันตรงที่ว่า insomnia เนี่ยจะเป็นชื่อของอาการของโรคมากกว่านะคะ และคำสุดท้ายนะคะคำว่า customer customer แปลว่าลูกค้านะคะ
ครับ
คำนี้มาเรียนอยากจะนำเสนอเป็นพิเศษค่ะ เวลาปกติเรานึกถึงคำว่าลูกค้า มักจะนึกถึงคำว่า
อืม
customer ใช่ไหมคะพี่ตูน
ใช่ครับ
แต่วันนี้มาเรียนจะมาเสนออีกคำค่ะ คือคำว่า client
Client ต่างกับ Customer ยังไงครับ
client แตกต่างกันที่วิธีการใช้ค่ะ customer เนี่ยนะคะ เรามักจะใช้กับสินค้าหรือบริการที่หาซื้อได้ง่ายค่ะ อย่างเช่น ซื้อได้ในร้านกาแฟซื้อได้ตามตลาดเรามักจะใช้
อืม ครับ
customer ค่ะ แต่กับ client เนี่ย เราจะใช้กับสินค้าและบริการที่จำเป็นจะต้องได้รับจากผู้เชี่ยวชาญค่ะ อย่างเช่นสำนักงานกฎหมายหรือว่าเป็นแฟชั่นดีไซเนอ้ร์แบบนี้เรา
โอ ที่เฉพาะทางไปเลย
ใช่ค่ะ ต้องใช้ผู้เชี่ยวชาญจริง ๆ
และทั้งหมดนี้คือ English Battle ของเราในวันนี้นะครับ คุณผู้ชมสามารถรับชมย้อนหลังได้ถ้าชมไม่ทันที่ ดับเบิลยู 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 ดอท อี ที วี ไทย ดอท ที วี ส่วนวันนี้หมดเวลาแล้วกับ English Battle ผมตูนวรัตน์และน้องมาเรียนลาไปพร้อมกัน สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
คือช่วงท้ายๆพลาดไปนิดเดียวแรก ๆ ผมว่าผมมั่นใจว่าผมมาดีแล้ว แต่ท้ายๆฟังไม่ออกอ่ะ <laughs>